สวัสดีจ้า วันนี้พี่นิกรเพิ่นมาหั่นเป็ดนะจ้ะ เพิ่นได้เป็ดมานี่ล่ะน้องถ่ายไว้รอบแรกเลยจ้ะนี่ เป็ดอันโลตัสเพิ่นสับมาแล้วเนาะเพิ่นอยากกิน ฟื้นไข้บ่โดนเพิ่นอยากกิน <laughs> ลาบเป็ด เพิ่นไปเจอในโลตัสมันงามจ้ะเพิ่นก็เลยซื้อมา มีตับมีไอ้กึนแล้วก็มีเนื้อเนาะจ้ะ
เป็ดซีพี
ตัวนี้คือสิ เนื้อนี่คือสิตัวหนึ่งอยู่เนาะแต่ถ้าเป็น
โล โลหนึ่งเนื้อ
บ่ เฉพาะเนื้อเป็ดนี่คือสิเป็นเป็ดตัวหนึ่งสินะพี่ แต่ตับกับ กึนนี่น่าสิหลายโตอยู่ <laughs> อันน้องก็สิเพิ่นหั่นกระดูกติดเนื้อออกไว้ต้มแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ต้มแซ่บไอ้ แต่ก่อนต้มใส่บักใบบักขามอ่อนเนาะพี่เนาะ เว้าผิด ต้มเป็ดมันต้องต้มใส่ใบบักขามอ่อนนั่นล่ะ
เห็นมันสดก็เลยอยากลาบนี่
ก็ส่วนหนึ่งก็สิลาบกินเนาะจ้ะบ่ได้กินโดน
มันสดดีนะ
ลาบแบบเผ็ดแบบ หั่นชิ้นบางๆนะพี่เนาะชิ้นน้อยๆบางๆแต่ก่อนหลานเคยเพิ่นเฮ็ดให้กินอยู่บ้านแซ่บๆจ้ะ
เนื้อหลายนี่เป็ดอีหยังนะ
จำบ่ได้แล้วว่าหั่น
เป็ดซันนี่บ่หรือหยัง เพราะว่าชื่อเป็ด
มันเป็ดนี่ของCP เขาเนาะจ้ะเนาะ
เป็ดซีพี
ก็บ่เป็นหยังก็กินได้หมดล่ะเนาะ
แต่มันสดดี
แถวนี้มันบ่มีฟาร์มถ้าเป็นบ้านเฮาเขาเลี้ยงเองมันก็หาง่ายเนาะป้าพี่เนาะ อยู่บ้านมันมีน้องผู้หนึ่งเพิ่นเลี้ยงเป็ดขายผู้ใดเอาเพิ่นก็
นี่เนื้อ
ถอนขนให้พร้อม สิเอาจักโตเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยน้องอยู่บ้านพู้นยโสพู้นจ้ะเพิ่นเลี้ยงเป็ดไว้ขายเนาะจ้ะ บุญบั้งไฟขายดีจ้ะขายดีคักเขาขาย รู้สึกสิขายน้องมันขายตัวละ200พุ่นเด้ เขาเอาบุญบั้งไฟนี่ขายดีเขาสั่งบุญละ 2โต3โต
นี่ เนื้อหลายหลายนี่เนื้อหลายขนาดนี้
เป็ดCP ไว้เนาะ <laughs> ก็หั่นเบิ่งแต่พี่นิกรหั่นให้เบิ่งนี่เด้อจ้านี่ หั่นไว้ก็สิเฮ็ดเมนูหยังก็ค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ
บ่ได้ใส่ถุงมือดอกเฮ็ดกินเอง
เฮ็ดกินเองบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้าเนาะ อันที่ติดกระดูกมันก็สิบ่ต้องเสียดายเนื้อดอกเพราะว่าเราสิเอาไปต้มส้มใบบักขามก็มันติดเนื้อแหน่ก็ได้บ่แม่นเอาแต่ติดแต่กระดูกพี่
เนื้อล้วนๆเลย
จ้ะ นี่คน เพิ่งฟื้นโตเด้อจ้ะน้ำหนักลงตั้งหลาย <laughs>
ฟื้นไข้
ฟื้นไข้เป็น2อาทิตย์นี่น้ำหนักลง 3-4 โลเลยเนาะ <laughs> หน้าตามองงองมาแง่งกันมาแน่ล่ะจ้ะ อันนี้คือมาเตรียมวัตถุดิบก็คือเป็ดนี่เนาะจ้า ไว้ว่าเราสิเฮ็ดเมนูหยังแหน่ใส่ตู้เย็นไว้กินเนาะจ้าเนาะ แล้วก็หาเด็ดใบมะขามอ่อนมาต้มน้ำกินลาบนำหน่อยหนึ่งต้มซดน้ำใส่ใบมะขามอ่อนนำนะพี่เนาะ นี่จ้ะ
ซอยเนาะ
จ้ะซอย
หั่นรวมเลยเนาะ
หั่นซอยบางๆชิ้นบ่ต้องใหญ่
บ่หนังนี่หั่นรวมเลย
หั่นรส หนังนี่เขาบ่ทิ่มเลยนะลาบเป็ดน่ะ
บ่แม่นบางคนเขาเอาไปทอดต่างหากทอดใส่
บ่เป็นหยังจ้ะเราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะสไตล์เราคลิปนี้น้องก็สิบ่ถ่ายยาวเนาะจ้ะเอาส่ำนี้เนาะจ้ะเพราะว่าเตรียมวัตถุดิบเนาะจ้ะ เตรียมวัตถุดิบ เป็ดนี่จ้ะไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ ว่าซั้นก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปต่อๆไปว่าเราสิเอาเฮ็ดเมนูหยังกินแหน่เป็ดนี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ทั่วโลกแล้วก็เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้จ้ะ ก็ มีหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเด้อกับ ใต้คลิปน้องกับพี่นิกรก็สิได้ตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ คันเผื่อไปหาช้าก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะก็ไปอยู่จ้ะช่วงนี้อาจจะไปบ่ค่อยทั่วถึงจ้ะ ก็ พี่นิกรก็เพิ่งฟื้นโตเนาะจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิแล่นคือเก่าล่ะจ้ะแต่ก่อนแล่น ผลัดกัน ซอยกันแล่นไปคนละทางเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ว่าซั้นก็ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะว่าเมนูเป็ดเรานี่สิมีเมนูหยังแหน่จ้ะน้องก็สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า